ทรงเลิศประเสริฐล้ำ พระทัยนำพระการุณ แผ่ปกพระเจือจุน พระเมตตาพระบารมี ทรงฟ้าฟ้าสว่าง พระก้าวย่างบาทวิถี ทรงเปี่ยมพระไมตรี พระราชินีแห่งชาวไทย ฟูฟื้นให้ตื่นฝัน พระด้นดั้นณแดนไกล เสโทพระรินไหล มิย่อท้อหทัยหมาย ทรงศักดิ์พิทักษ์ราช พระเคียงบาทมิเสื่อมคลาย ราดร้อนร้อนก็หาย พระปัดเป่าบรรเทาทัน ทรงเกื้อพดุงก่อ พระสกขอประสานพลัน ศิลปาชีพพระสร้างสรรค์ พระมิ่งขวัญของแผ่นดิน เพ็ญพรพิพัฒน์พร้อง พระเกียรติก้องนครินทร์ จริยวัตรพระงามสิ้น คู่บดินทร์องค์ภูมิพล ทรงเปรมเกษมสุข นิรทุกข์จำรัดผล ถวายพรพระมงคล พระผ่านพ้นทะผองภัย พระชนชีพ พระชันษา พระบุญญาขจรไกล ปวงข้าถวายชัย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักเรียน โรงเรียน Assumption Sriracha